ครับขอบคุณนะครับสำหรับ12ท่านนะครับ10นักร้องนะแล้วก็ผู้อยู่เบื้องหลังอีก2ท่านนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันเดี๋ยวผมจะมีเกมการร่วมสนุกที่เราจะแจกเสื้อเนี่ยครับเสื้อนี่ที่น้องปอลีใส่นะฮะเสื้อทีเชิ้ตจากโปรเจกต์นี้ถนนคนเพลินเดี๋ยวเราจะมีการแจกเสื้อกันด้วยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีการถ่ายรูปหมู่อื่นๆต่อไปแต่ว่าตอนนี้ขอบคุณทั้ง12ท่านบนเวทีก่อนนะฮะครับคุณนัทเองจะฝากแฟนๆว่าวันนี้เราได้เห็นความกลมเกลียวกันของคนลูกทุ่งใน มิติใหม่ของวงการทั้งในแกรมมี่โกลด์แล้วก็ต่างค่ายที่มารวมตัวกันสร้างงานดีๆในครั้งนี้แกรมมี่โกลด์และโปรเจกต์กับแอปพลิเคชันเพลินครับเชิญครับ
ขอขอบคุณแฟนเพลงนะครับทุกท่านที่มาร่วมงานกับเราในวันนี้นะครับ อัลบั้มนี้นะครับเราตั้งใจทำกันมากนะครับต้องขอบคุณครูสลานะครับแล้วก็ศิลปินทั้ง10ท่านนะครับ อัลบั้มถนนคนเพลินนะครับฟังได้ก่อนใครที่แอปเพลิน ยังไงฝากติดตามฝากดาวน์โหลดฝาก follow โซเชียลมีเดียของแอปเพลินเราจะมีอัลบั้มใหม่ๆนะครับแล้วก็เพลงดีๆให้สำหรับ แฟนเพลงชาวลูกทุ่งแน่นอนครับขอบคุณมากครับ
นะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าก่อนที่เราจะไปดู MV เพลงแรกในโปรเจกต์อัลบั้มถนนคนเพลินนะเสื้อโปรเจกต์นี้30 รางวัลอ้าวตอนนี้นะครับเราได้ปล่อยนะเพลงนี้ในช่องของแกรมมี่โกลด์เรียบร้อยแล้วนะครับให้เข้าไปดูและ30 คนที่พิมพ์วิธีปลอบใจเพื่อนที่อกหัก ต้องพิมพ์วิธีปลอบใจนะไปพิมพ์ชื่อนามสกุลไม่ได้นะ ห้ามพิมพ์นามสกุลนะครับถ้าไปดู
ต้องปลอบใจยังไง
MV เพลงนี้ตอนนี้เลยนะในช่องของแกรมมี่โกลด์นะครับพอเข้าไปเสร็จปั๊บนะครับเห็น MV เสร็จปั๊บไปคอมเมนต์ใต้ คลิปใต้คลิปเลยนะฮะสำหรับเพลงนี้นะครับ วิธีปลอบใจเพื่อน ที่อกหักทำอย่างไรเลยคุณก่อนเอาดู
ยังไงคะตรงนี้ก็พิมพ์กันใหญ่เลย
ที่สำคัญคือ30 คนแรกที่คอมเมนต์เข้ามารับไปเลยครับเสื้อ30 ตัวจากถนนคนเพลินจากแอปพลิเคชันเพลินนั่นเองนะฮะ และ เมื่อคุณคอมเมนต์แล้วคุณไปยืนยันการรับสิทธิ์ได้นะครับว่าคุณเป็นหนึ่งใน30หรือเปล่าซึ่งเราจะมีรายชื่อของคนที่คอมเมนต์30 คนแรกใต้ เพลงนี้นะครับคอมเมนต์ด้วยวิธีการอย่างไรนะครับก็คือวิธีการปลอบใจเพื่อนที่อกหัก ไปคอมเมนต์ตอนนี้เลยและก็ไปเช็คสิทธิ์ด้วยว่าคุณเป็นผู้โชคดี30 คนหรือเปล่า30 คนแรกนะครับที่บูธของแอปพลิเคชันเพลงซึ่งอยู่ทางด้านหลังของงานนะครับน่าดูนะครับก่อนกลับทุกคนเลยนะฮะทุกคนมีสิทธิ์หมดนะครับแต่ว่าเราไม่รู้เลยจะเป็น30 คนแรกหรือเปล่าเราต้องไปลุ้นกันไปเช็คชื่อกัน
แล้วก็แฟนๆทางบ้านด้วยสามารถเข้าไปคอมเมนต์กันได้ด้วย
ใช่ตอนนี้เลยนะฮะอ้าวนะครับหยิบไปถูกเลย
นี่คุณพ่อวิธีการปลอบใจเพื่อนยังไงดีคะ
เม้นไปเลย
หาคนใหม่ให้เพื่อนเลยค่ะ
ถามใจไหมเพื่อน
เป็นไหนไปเลย
หรือพาเพื่อนไปเลี้ยงข้าว
มีวิธีที่หลากหลายกันไป
หรือไปฟังเพลงในแอปพลิเคชันเพลินอ๋อ ไม่รู้ อันนี้แค่ไกลเฉย
ใช่
นะอ่ะและในช่วงนี้ในระหว่างที่คนกำลังคอมเมนต์อยู่นะครับหลายคนอาจจะไม่มีโอกาสได้ดูแบบเต็มๆเพราะว่ามัวแต่คอมเมนต์อยู่วันนี้ครับเราเอามิวสิกวิดีโอเพลงนี้มาขึ้นจอให้ได้ชมกัน
ค่ะ
อยากดูไหม ถ้าอยากดูเราจะดูแบบพร้อมๆกันหรือเปล่ายังไม่เห็นเต็มๆใช่ไหมยังไม่เจอเลยครับในนั้นอ้าวลุกครับลุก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 นะฮะเรียนเชิญคุณสลาด้านข้างเวทีนะครับเรียนเชิญคุณนัทด้านข้างเวทีด้วยนะครับ
ขอบพระคุณ
เดี๋ยวเราจะดูMV เพลงนี้พร้อมกัน
ใช่นี่หลายๆคนท่านพี่ๆศิลปินทั้ง10
นะฮะ
ท่านบางคนก็มารอชมพร้อมกันสำหรับวันนี้เลย
ใช่แล้วนะซึ่งใน ช่องของแกรมมี่โกลด์นะในยูทูบก็ปล่อยแล้วแต่ว่าหลายคนอาจจะยังไม่มีโอกาสได้เข้าไปนะคือดูมิวสิกวิดีโออ่ะมันก็ต้องฟังแล้วก็ดูเส้นเรื่องดูเนื้อเรื่องว่าพูดอะไรอะไรใดๆแต่ตอนนี้อาจจะแบบว่าโอ้โหเสียงดังอาจจะฟังไม่ชัด
ใช่ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยแบบว่าเอามิวสิกวิดีโอเพลงนี้มาขึ้นบนจอ
ดูพร้อมๆกันเลยมีเพื่อนๆดูพร้อมๆกัน
นับว่าเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกของวงการลูกทุ่งนะครับที่มีคนดู MV พร้อมกันหลายพันคนตอนนี้
ที่ดูยูเนี่ยนมอลล์วันนี้
ใช่แล้วก็คาดว่าอีกหลายหมื่นคนที่ดูในไลฟ์ใน TikTok ของช่องแกรมมี่โกลด์ด้วย
ใช่ค่ะเตรียมตัวจับตาให้พร้อมนะคะจับตาให้พร้อม
พร้อมยัง พร้อมยัง
เพราะว่าตอนนี้พวกเราพร้อมแล้วนะคะมาพบกับ MV นะคะ MV แรกเลยท่านบอแม่ผู้สาวเฮารับชมไปพร้อมๆกันค่ะ
เชิญครับครั้งแรก